หนูป่า หนูท้องขาว นี่หนู หนูภูเขาครับหนูภูเขาไม่ใช่หนูบ้าน ไม่ใช่หนูอยู่ตามผับตามบาร์นะครับ นี่คือหนูป่าหนูท้องขาว วันนี้จะ ลาบหนู ให้กับพี่น้องกิน <laughs> คุณตาไปดัก มาจากภูเขานะครับเพิ่นขึ้นเขาไป วันนี้จะถอนขนหนูแบบโบราณ ให้ท่านได้ชมครับโบราณเขาถอนขนแบบไหน ถอนขนหนูป่าหนูพุกหนูหนูท้องขาว เอามาจากป่าเอามาจากภูเขาครับ นี่คือการถอนขน ถอนขนหนูแบบโบราณครับนี่ครับ ต้องใส่ขี้เถ้าก่อน เพื่อให้มันถอนขนได้ง่ายครับท่านผู้ชม ที่จะลาบหนู ให้พี่น้องได้ชิมกันครับ ได้กินลาบหนูนะครับ ต้องคลุกขี้เถ้าก่อน แล้วมันจะถอนง่ายครับ เจ็ดตัว เจ็ดตัวกว่าจะถอนเสร็จเนี่ย คงจะหลายชั่วโมงอ่ะ ครับ คลุกขี้เถ้าเข้าไปหน่อย เวลาหยิบถอนมันก็จะง่าย ถอนขนก็จะง่ายขึ้นแต่คลุกขี้เถ้าแล้วครับ ผู้สมัครสจก็วิ่งมาหาเสียงกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่ เป็นช่วงที่ผู้สมัคร กำลังหาเสียงครับท่านผู้ชม อยู่ในช่วงของการหาเสียงของ ผู้ที่ หันอาสาจะมาทำงานให้กับพี่น้อง ออกไป โฆษณาหาเสียงกันให้ลืมเลยล่ะในช่วงนี้ ตัวที่สองครับ นี่คือตัวที่สอง ตัวที่สองครับตัวนี้ โอ้ยมด โบราณเขาพาทำ ต้องคลุกขี้เถ้าก่อน จะถอนขนมันจะง่ายขึ้นนะ ถ้าเข้าไม่ถึงข้างใน ผู้หาเสียงก็ เวียกของเขา เวียกของเราก็ถอนขนหนู เวียกของเขาก็คือหาเสียง อืม บ่ลืมแล้ว ตัวนี้หนังจะเปื่อยด้วยที่ ถอนยากตัวนี้ หนังเปราะบางมากทาง เสร็จแล้วครับ <coughs> ฝูงบินต่ำเยอะเลย หนูแช่ตู้เย็นไว้สองสามวัน พอถอนขน เผาออกมาแล้ว เปื่อยละลายหมดเลยครับ สงสัยจะลาบไม่ได้แล้วเนี่ย คั่วกินดีกว่า นี่ครับหนูสับเรียบร้อย ชิ้นเป็นชิ้นเตรียมที่จะอ่อม ลงหม้อเลย เดี๋ยวขึ้น ตามแล้วอ่อม เจ็บกันโอ้อันนี้ไม่ได้ เอาเครื่องปรุงก่อนมีแค่นี้เหรอ อุปกรณ์ต่างๆ เอาพริกขี้หนูแล้วทุบใส่เลยอร่อย ใส่พริกขี้หนูทุบใส่ มันจะอร่อยกว่ากันเยอะ ว่าจะตำใส่ไม่ตำทุบเอา ซอยเอาเนาะ นี่ครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย <laughs> ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยครับนี่ครับเดี๋ยวจะเอาไปคั่วก่อนนะก่อนที่จะอ่อมนะครับ วันนี้ทำเองถ่ายเองไม่มี stand-in นะครับไม่มีคนช่วย ต้องทำเองต้องถ่ายเองนะฮะ รับรอง คนทำก็ทำจริงๆไม่ได้ใช้ตัวแสดงแล้วก็ไม่มี stand-in ครับท่านผู้ชมนี่คือหนู จะอ่อม ให้ท่านได้ชิมกันครับเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อนลืมลืมลืม ไม่มีรสดี นี่แหละ รสดีอยู่ไหน นี่เหรอรสดีโอ้ มาแล้วครับต้องใส่รสดีด้วย ช่วงนี้เป็นช่วง ใส่เครื่องปรุง รสดี หน่อไม้ดองนี่หน่อไม้เค็มใส่ขั้ว ขั้วหนู หนูคุณตาไป ยิงมา
เอแล้วหนูที่เลี้ยงอ่ะ
หนูเลี้ยงก็อยู่บ้านเปาเปียกนะ
เออันนี้ยังไม่ได้คั่ว
กำลังจะคั่วนี่แหละ
เพิ่งปรุง โอเคเพิ่งปรุง
ปรุง
ได้ได้ได้
อร่อยแน่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
นี่ ต้นหอมผักชีใส่เยอะๆเขาบอกจะอร่อย เอา ใส่รากผักชีก่อน ไม่มีคนถ่ายให้ ทำเองถ่ายเองเลยครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวจะเอาไป ขึ้นเตานะครับ นี่ครับเริ่มจะเอามาคั่วกันละ ถอนขนตั้งแต่บ่ายสาม กว่าจะได้คั่ว เกือบทุ่ม หกโมงกว่าแล้ว มืดพอดี ขั้วหนู เอา แก๊สจะหมดบ่บ่คือ มิงมิงอยู่ เหมือนแก๊สมันจะเบาๆ โอ้ยมือรีวิวน้อยไม่มาเหรอ ไม่มีคนถ่ายให้ เริ่มจะสุกแบบหมาดๆแล้วครับ เริ่มลงหม้อแล้วจะสุกแบบหมาดๆ แล้วค่อยอ่อมอีกทีนึง เดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วครับ แล้วค่อยใส่น้ำ ตอนนี้ให้น้ำมันขลุกขลิกเนี่ยหน่อย กลิ่นก็เริ่มพุ่งออกมาแล้วกลิ่นหอมแล้ว ควันพวยพุ่งกลิ่นหอม ชวนรับประทาน มันเดือดอีกสักพักหนึ่งเดือดอีกหน่อย ก็จะโอเค สุกเต็มที่ก่อน เนี่ยมันเดือดได้ที่แล้ว หอมผักชี ตัวเมือง โอ้ลืมไม่มีใบมะกรูดว่ะ มีอยู่ปะ เออ ใบมะกรูด ที่ต้องล้างหน่อยเนาะ ผุบๆลงไป <laughs> ใส่ใส่ลงไปแบบนี้แหละเหมือนจานยิงสักบก ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดลงไปโอเคหอมบาด ครับ ดีตุ้งๆอร่อยอร่อย โอเค ใส่เครื่องหอมลาย จนขมแล้วนี่ พร้อม เมนูใหม่ต่อไป แล้วหน้าตา ขั้วหนูออกมาแล้วเนี่ย ถอนขน ตั้งแต่บ่ายสาม ก่อนจะได้โคจนมืด
ไม่ขาด
ผานี้ออเดิร์ฟก่อนนะครับ เดี๋ยวกินจริงเดี๋ยวมันมา
ใส่ขาดเลย
นี่นี่แหละโคหนูโคหนู
เออไม่ขาดเออมันหลุดออก เลย เดี๋ยวโทรอยู่เด้เดี๋ยวโทรอยู่เด้ ตักเอาเลยเลย
ตักเอาจะกินแบบไหนก็ตักเอา
มาสิตู้จาน
กินรอ ทีมนั้นมา
ใส่แบบนั้นแหละใส่เลย